สบายดีสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องสบายดีตอนบ่ายๆพี่น้องจ๋า
สบายดี
พากันมานั่งรุ่นเลขกับช่องพ่อเมียนี่พี่น้อง
เคียงรางวัลที่ 1จำนวน2รางวัล
พี่น้องแต่ว่าตอนนี้นะเนาะ เงินมานี่ลูก มีเงินให้เลขนะ653คนซื้อนะกะชลอยบ่มักซื้อล่าง
743 9
ออกเลยรางวัลที่หนึ่งนะ
951
ยังเลข
951ข้างหลังสามโตน่ะ
เลขช่องโตได้สะ
51
บนนะ พี่น้องมีเงินให้นะ653สลอยสื่อกันไว้เลขมานี่
51บ่ได้51นี่เขาจะถือ
ถูกแต่บ่โหถึงเท่าใด
รางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ2ครั้งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน
นี่ออก951ข้างหลัง
รางวัลที่ 1
653
951
นี่ 743 951รางวัลที่ 1
รางวัลที่หนึ่งออก7
950
743
743 950 และ 743 952
อันนั้นรางวัลข้างเคียง
952 รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 1
ล่างออก63บ่อ่อยละถึง10 บาทพี่น้อง
เจ
เพิ่นน่ะอันซื้อฮู้อะไรก็บ่ซื้อเพิ่นฮู้ซื้ออันฮู้สิอัน
10 บาท เขาบ่ได้มักเล่นหวยปานใดพี่น้องก็เลย
สลอยในใส่ฮู้ละ100ฮู้ละ40ฮู้ละ20
ก็เลยว่าซื้อ10 บาทเพราะว่าให้มีเงินได้กินขนมอะนะพี่น้องคันถือว่าสิซื้อขนมมาให้มีเงินพอสิซื้อขนมมาเลี้ยงให้เด้อ
เงินมานี่ลูก เงินได้
เงินนะพี่ลูก
โอ้ยน้อง
พ่อให้โชคแล้ว พ่อถึงเลขแล้วเจ้าสิได้กินขนม
ขนมนะแพง
มีเงินบอกเลขถืออีกแล้วพี่น้อง
อาจารย์เงิน พอเพิ่นถึง10 บาท
มีผู้ใดถือเนี่ยพี่น้องเนาะ
ใครถึกแน่
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปสร้อยมื้อเช้านี่
มีคนได้เบิ่งบ่พอ อันอำมาลาน่ะตื่นบ่ทันเนาะสลอยลงเมื่อแหละ
แม่
สลอยลงให้นาเพิ่นยังอยู่เฮือนอยู่ ก็เลยว่าสลอยก็เลยถ่ายก่อนแล้วก็ส่งให้เพิ่นคลิปสั้นน้อยหนึงนี่แหละ
เลขท้ายสองตัวน่ะออก63พี่น้อง
เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าหมู่อันสลอยซื้อเลขสลอยบ่ชื่อว่าสลอยซื้อฮู้เท่าใดแต่ที่นั่นนี่ เลขมานะสลอยต้องซื้อกันมาจะมันออกได้เพราะมาบอกว่า
แม่นมาบอก
แต่ยังบ่ซื้อบ่ชื่อว่าเจ้าของน่ะซื้อฮู้เท่าใดเนาะ
ที่
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน สิได้กินขนมเด้อ
<laughs> พี่น้อง
ทวงเอาเด้อ
บ่าวอ้อยน่ะถืกย้อนแนวนี้เด้ มีเงินบอกนะ 653 เนาะ แล้วบ่าวอ้อยตัดเอา 6 มาใส่ 3 63 นี่นะ
คนน่ะซื้อบ่เป็น สาวหลอยเองนี่ซื้อบ่เป็น เพราะว่าถ้ามันออกล่างก็บ่เสียใจนะ เพราะว่าเป็นคนที่มักซื้อเลขแต่บน บ่มักซื้อล่าง คันซื้อบนแล้วก็ยังมีล่างอีก สิเบิดเงินหลายต่อ
บ่ แต่มันสิมีเปอร์เซ็นต์ถืก เขาเจ้าอันซื้อ
บ่มีโต๊ดใดอยู่บ้าน บ่มีโต๊ดพี่น้อง
บ่ คันเจ้าซื้อแต่บนมันออกล่าง เจ้าสิบ่อยากให้บ่ เจ็บ ซื้อเลขบ่กลับก็ตับแตกนะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ แต่ที่แน่ๆ น่ะซื้ออยู่เลขหมาเนาะ
<laughs>
ดีใจเด้ 10 บาทก็ดีใจเนาะ ซื้อได้ลุ้นว่าบ่ได้ซื้อหลายพี่น้อง บ่าวอ้อยดอกถืก เพิ่นน่ะใส่ฮูละ 10 บาท พี่น้อง สาวหลอยได้ซื้อกันไว้เลขหมา ซื้อแต่บนอีกแน่ นางบ่ยอมซื้อล่าง ได้ซื้อเลขนะ
เพิ่นถืกเฉยเนาะ ซื้อแต่บน นั่นนี่ก็มี
ถืกเลขพี่น้อง ถืกเลขหมาสองโต 51 11 51 เลย ใส่ฮูละ 40 บาท
ข่อยน่าสิใส่จัก
สาวหลอยใส่ฮูละ 40 20 บาท ฮูละ 100 อันใส่นะเนาะ สาวหลอยเบิด 550 บาทพี่น้อง ถืก 10
บ่
ถืก 40 บาท
ข่อยเบิดเงินเท่าใดวะ ประมาณ 100 กว่าบาท
20 30 บาทจ้ะ
20 แนวใด
จะใส่ฮูละ 10 ประมาณ 100 นะ
ประมาณ 100 กว่า 100 บาท
ว่าอ้อยถืก 10 บาท พี่น้องพอได้ลุ้นเนาะ ปกติบ่ได้เป็นคนมักซื้อเลขเด้
แม่น
แต่คันซื้อน่ะหลายสุดสาวหลอยได้ฮูละ 100 นี่ เพราะว่าเพิ่นให้โชคสามงวดเลย เฮงๆ มันๆ เนาะลูกเนาะ แฮงเด้อ อยากสิได้กินขนมอะไรอยู่ได้มื้อแลงลูก
ลูกก็สิได้กินขนมแล้ว
โอ้
บ่ ก็บ่ได้คน
เจ้าแม่เงิน เจ้าแม่เงิน
เมื่อพี่น้องสิเว้าสู่ฟัง
บ้านสาวหลอยน่ะ เขาเจ้าขายบาทหนึ่ง 80 บาท บาทหนึ่งน่ะถืกต่อ 80 บาทได้ซื้อไป อำมาลาจักถืกบ่ถืกบ่ได้เพิ่นถูก เพราะว่าสาวหลอยส่งบอกเพิ่นอยู่ เลขที่มีเงินบอกพี่น้อง เด้นี่ มีคนถืกนำอยู่บ่เด้เนาะ ถืก 40 บาท รวมแล้วเป็น 50 บาทเนาะ ของบ่าวอ้อย 10 บาท เฮงๆ มันๆ เด้อ
บ่ สิได้กิน ก็ตอนแรกสิบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้อง แต่ว่าลูกให้นะ ก็เลยว่ามาพ่อ ก็เลยว่ามาพ่อสิซื้อเลขให้เจ้ากินขนมเด้อวะ แล้วพอ
หัวยังยึงอยู่
คันถืกเลขแล้วพ่อสิซื้อขนมมา
เอ้ย ถืกเลข มาแต่ไสน่ะนะ
เฮ้ย สบายดีพี่น้อง
มาแต่ไส
เฮ้ย กูถืกเลข เฮ้ย 10 บาท
เลขเหรอ
เออ
โอ้ ฉลองดิ ฉลองดิ
มาแต่ไส
มาแต่
มึงฮู้อยู่เป็นหยังกูถืก มีเงินบอกเลข
ติ
เอ้า
สามงวดเลยนะ บ่ได้เบิ่ง
มึงได้เบิ่งคลิปกูอยู่
บ่
อัน
โอ้ เมาเกี่ยว
ร้อยนะ เอาอัน เอากระดาษนะเขียนเป็น
แต่0 ฮอด 9
แต่ 0 ฮอด 9 แล้วก็เอาให้มันคาบ มันคาบสามโต สองโต
ถูกไปเลย ถูก
มันคาบออก 653 มันคาบ 653 แล้วเลขออก 63 กูก็ตัดเอา 6 มาใส่
แล้วข้อยนะซื้อเลขมานำออก 51
เลขมันอีก
โอ้ มันมานแท้
มื้อเช้านี่มาแล้วมันบ่ได้เห็นกัน 2-3 มื้อเด้พี่น้อง ก็มีเงิน แล้วเพิ่นเครียดให้แม่เพิ่น มาแม่เพิ่นมันเลยบ่คาบ แม่เพิ่นมีแต่อยากให้ลูกคาบ เพิ่นบ่กอดบ่หอมมันแน่แบบบายน่ะนะ
หอมอยู่
เพิ่นเลยเครียด
มันมาลูกได้ยินอยู่แม่เว้านี่ รับ
อันนี้เฉย ให้เธอบำรุงไง เธอบอกมาเนี่ย
โอ้
กินตับอยู่ดอก
กูว่าสิเอาตับมาให้ แล้วก็
บ่ คันแม่นอำมาลามาทันน่ะ นางได้ถ่าย คนคือสิถืกหลายอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ นางคะนางได้ถ่ายนะ คันได้ถ่ายช่องนาง
บ่ แต่อำมาลาเราก็ลงคลิปตั้งแต่เช้าอยู่เด้อพี่น้อง ว่ามีเงินบอกเลขนะเนาะ
เจ้าแม่
มีผู้ใดถืกเนี่ยพี่น้องเนาะ
เงินสมชื่อเด้อนี่
มีเงินชม มีเงินชมชื่ออยู่เนาะลูกเนาะ
สมชื่อยังพอตั้งให้
หอมเลย หอมแก้มเด้อ
โอ้ยพี่น้อง รวมแล้วถืก 50 บาท ของบอกว่า 10 บาท 140 แล้วเกี่ยวข้าวน่ะเลข
ยังน่าอยู่สามไฮ่
เมื่อไส
พากันค้นเข่าได้ตอนนี้นะ
ตัด
ยังก็
มาตัดตะแกรง
โอ้ยพี่น้อง ในฮอบหลายปีถืกเลขนะ
ปีละเทื่อ
เอื้อยถืก 40 บาทพร ใส่ฮูละ 100 กับฮูละ 40 แต่ว่าเงินที่ซื้อนะพี่น้องเบิดไปแล้ว 550 โทรหาอำมาลานางบ่ฮับ จักนางถืกหรือบ่เนาะ ลืมส่งให้พี่น้ำหวาน ส่งให้แต่พี่นิดเบิ่งมื้อเช้า คันไผเบิ่งคลิปก็คือสิถืกนำอยู่
เงิน
สมชื่อดิมัน
เงินสมชื่อ
เงินสมชื่อดิ
ข้าวนะถอนออกแล้วได้จักสอบก็
ได้ห้าสอบ มาถอนออกแล้ว
รวมแล้วเท่าไหร่
รวมเป็นอัน 46 สอบจาก
46
41
46 สอบ รวมแล้วนะ
บ่หลายสักครึ่ง เอาเป็น 46 16 เลย
46 สอบ
มันก็ได้ครึ่งอยู่แล้ว
พอเขาเจ้าใส่จนเต็มให้ดิ บ่คือบ้านซะลอยเด้
ใส่จนล้น
ใส่จนล้น เฮาก็มาพองออกมันมัดบ่ได้
เท่ากับสองอย่างอีก 72
รวมของเก่าเขาได้ 26 ก็เป็น 72 เลย
โอ้ย โทรหาอำมาลาอีกก่อนพี่น้อง นางถืกเลขอีกบ่ นางบ่ฮับ
12 สอบ
จักว่า
ตัวครึ่ง
เป็นลมเป็นแล้งอยู่บ่จักว่าถืกเลข ถ้าแม่ซื้อเป็นน่ะถืกแต่งวดก่อนพุ้น
แม่น แม่ไทยซื้อ อันงวดก่อนน่ะแฮงก็บอกเป๊ะ 44
44 หยังก็
เลขออก 44
บ่ งวดก่อนมันบอกหยัง
446
446 หลักหกนะมาอยู่
คุ้มมัน ตอนแรกมันจับได้ 44 ได้ อำลาว่าบ่เอา บ่เอา
อยากได้สามโต
บ่เอาดอก 44 กูบ่มัก
อยากได้สามโตแล้วบ่ได้จักโตพี่น้อง
แล้วเพิ่นบ่ได้จักโต เลขยังสิออก44เพิ่นว่ามันคาบได้4เลข4สองเทื่อเลขเบิ้ล
ซื้อทองให้มันใส่แม่วันนี้
เลขเบิ้ลนี่
ล่าง63บน11ถ้าแม่นมันออก63บนนะก็เขาก็ถือบ่เขาก็ซื้อ
เจ้าซื้อบ่
เออ
เขามาออก63บนมันออก563จังซื้อ
เพราะสำหรับบ่ได้ซื้อเลขล่างบ่มักซื้อ ซื้อแต่บน
เงิน ถือ
คนข่าวต่อพี่น้อง
เขา
ตั้งเลยที่ออก
จับพวมจังไง
เป็นปีได้ๆพี่น้องบ่ได้ถูกเลขกับเขานี่นะ
พอแล้ว
เคยถูกลายสุดก็50 บาทเพราะว่าซื้อส่ำนั้น บ่เคยจักเทื่อ
เคยซื้อหลายดอกพี่น้อง แต่ทุกมื้อมื้อ
เนาะ
อะไรขอสไตล์ละ
ได้เข้า46พี่น้อง ตัวเก่านะ26
เออจะย่อนี่ มันจะง่าย ว่างเจ้า
72เนาะรวมแล้วเนาะ
แม่น
ได้เข้า72สอบแล้วพี่น้อง
ปั่นสองรอบได้72รวมกัน
ยังอัน ให้ใหญ่
ประมาณได้100กว่าสอบ100หน่อยๆนะพี่น้องคิดว่า
ตั้งเอาด้วย
จะวางลงโลกของจัง หนึ่งสองสาม121สอบคำนวณไว้เลย
เลยเช้าเอสพรบอกว่า
ปีที่แล้ว 119
รถคือเดา
ปีนี้111เอ้ย21บ่ แน่นอน ขนาดเขาขนาดนั้นเลย
งามตัว
ไปให้เบิด บ่ไปตั้งคือเทิงเพาะ
โอ้ สงสารอันรถบ่
บ่ สงสารไหมเนาะ
ไปอย่าไป17
จะใส่ซ้ำใส่ได้
ไม่เที่ยวหนึ่งไปน้ำกระเทินได้
บ่เฮาเคยเอาไปได้หลายอยู่
รถ
เออขาด
ใช้เฮาสูบลมมาข้างในพอดีแช่สูบลมเลยเนาะ
บอเอาไว้อีกรถนึง
รถนึงพอดี
พอดี
พอซะ ไปหลายโพด
กระบาบรถพี่น้องไปใส่ตีนเล็กเพื่อสิฮอด
กินกับพี่เล็กครับ
ตั้งใส่มันจังได้หลายเติบเนาะ
ยังอยู่ในนั้น โอ้ได้กระสอบอ่ะ
ถึก 50 บาทนะพี่น้อง โอ้ยสิได้ไปซื้อแนวกินมาให้ลูกสาวแล้วพี่น้องนี่เนาะ
ขนมขนมบอกแล้ว
บ่อ่อยเพิ่นเฮงสิว่า
บอกให้ซื้อขนมมากองเลี้ยงว่ะ
อำลาโทรหาก็บ่รับ สงสัยเต้นบ่เบิ่มอยู่ให้หน้าล่ะป่านนี้ ไปไป รถที่สอง ได้สามรถ อันน่ะเพื่องไปแล้วก็คนเขาผู้ โอ้ย สลอยบอกถ่ายคลิปมื้อเช้านี่เพราะว่างวดวันที่16เพราะว่า แท้งวดมื้อนี้วันที่1เนาะวันที่1เดือน11เนาะพี่น้อง ผู้ใดถือบ่ถือก็เม่นบอกสลอยนี่เด้อเนาะคลิปนี้แต่สลอยได้50บาทเนาะพี่น้องนำลูกสาวเจ้าของบ่อ่อยถือ10สลอย40บาทเนาะ งวดหน้าเอาใหม่เด้อพี่น้องผู้ใดที่บ่ถือเนาะ บ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อเนาะ มันก็ออกอยู่เลขมาเนาะ653 63เนาะ ก็คันคนซื้ออันนั้นนะคันคนซื้อกันไว้ก็ถือเนาะพี่น้อง63 65 53 65กับ53สลอยมั่นใจขนาดใส่หูละร้อยเลยนางนี่ พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาฮอนนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะสลอยได้50บาทเนาะเจ้าแม่เงิน เงิน เงินเอ้ย ผู้ใดถือเลขให้ค่าขนมมีเงินเนี่ยเด้อจัก10บาทนะลูกเนาะ10บาทก็กินบ่เบิดแล้วเนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดี ดีใจกับผู้ถือเลขเด้อพี่น้องผู้ใดที่บ่ถือก็เอางวดหน้าเนาะ